ชีวิตของคุณ คุณคือผู้ร่วมสร้าง กับ Collective และกับพระผู้สร้าง คุณเกิดมาเพื่อได้เรียนรู้บทเรียนนี้นะครับทุกคน ว่าคุณต้องรับผิดชอบ inner pollution หรือว่าสภาวะอากาศจากข้างใน เวลาที่เราบอกว่าภาษาอังกฤษเนาะที่เราเรียกว่า under the weather คำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่มันแปลว่าถูกกำหนดด้วยสภาวะ weather ภายนอก ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราถูกกำหนดว่าเราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล ทุกคนคนที่มีลูกจะรู้ดีว่ามันมี spiral มีขวัญเอ้ยขวัญมาอยู่ข้างบน นั่นคือสัญลักษณ์ว่าคุณ take your power back ที่ไขสันหลัง แล้วก็ spiral ตรงนั้น หายใจเข้าครับ ถ้ามัน resonate หรือถ้ามันรู้สึกดึงดูด หายใจออก คราวนี้เรามาพูดตามสิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะครับ พูดตามผมนะ สิ่งนี้ผมจะแชร์ในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมด้วย ที่ Mastermind สิ่งนี้ผมเรียกว่า Reality Ownership Declaration หรือว่าการป่าวประกาศเป็นเจ้าแห่งความเป็นจริงของเราเอง ไม่โทษใคร รักตัวเองแล้วไม่โทษตัวเองนะ แต่ว่าเรารับผิดชอบข้างในด้วยความรัก หายใจเข้าครับ พูดตามนะ ข้าพเจ้าประกาศถึงชัยชนะและความเป็นเจ้าของความจริง Reality ที่สูงสุดนี้ของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าทวงคืน พลังจากทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยมอบค่าให้พลังพวกเขาไป ทั้งจากรัฐบาล Chemtrail Illuminati ความเชื่อเก่า Mindset Limiting Belief เก่าๆ เทคโนโลยีต่างๆ วอร์ซอ และกรรมที่สืบทอดมาสืบทอดมาหลายชั่วคน ข้าพเจ้าขอตัดขาดจากการโทษผู้อื่น และจากพันธนาการของอดีต ข้าพเจ้าไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ ข้าพเจ้าได้เขียนโชคชะตาใหม่ ไทม์ไลน์ใหม่ และก้าวเข้าสู่เส้นเวลาอันสูงสุด ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสุขภาพ ความมั่งคั่งภายใน ความมั่งคั่งภายนอก และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของข้าพเจ้า นี่คือความเป็นจริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศชัยชนะ และเจ้าของความเป็นเจ้าของ reality timeline นี้อย่างสมบูรณ์ and so it is สาธุ and amen หายใจเข้า piercing breath ขึ้นมา ค้างไว้ รับทรัพย์เข้ามาครับ นี่ความเป็นจริงใหม่ของคุณ อัปเกรด quantum jump ขึ้นมากับผม แล้วเจอกัน เจอกันใน Upgrade Timeline ทั้งว่าในคอร์สแบบ Energy Free หรือแบบที่ลงทุนข้างในด้วยกัน I love you. Thank you.